ไน นาไน หนึ่งร้อยดาว
อนุญาตส่งดาวทับคาบ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้แม่งเจอแต่แบบนี้จริงๆเลยว่ะ กระจีกระใจแม่งจะไม่ให้กูสุ่มเจอ map อื่นเลยอะ เกม Free Fire อะ เกม Free Fire มันจะไม่ให้ผมเจอ map อื่นเลยอะทุกคนดูดิไอ้เหี้ยเจอแต่ map กระโปกอะไรไม่รู้นะ กระจีกระใจมันจะให้ผมเจอแต่ map แบบเนี้ย ดูดิ โอ้โห ติดโม้แต่ไม่ได้โม้ครับ ลบเลยพี่ อืมเดี๋ยวลบแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอลบแล้วเราไปดูดูในห้องซ้อมนะผมก็จะไปกดโหลดในห้องซ้อมอะ ไม่มีขาตั้งให้ด้วยเหรอเฟี้ยวว่ะ เออว่ะ ไปแล้วจ้า อันนี้มันน่าจะมีลูกซองควงดอกให้เนาะ จะได้เท่ๆหน่อย กดโหลดได้คนอื่นนั่งรอใช่ ล้างไอ้วอลมาเล่นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว อืม แม่งลอยหัวกูกับตุย
Double kill.
ต้องไปแล้วอยู่ต่อคงหมดเยอะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ อยากได้เหรียญแรกลูกซองอะ เฮ้ยอ้าว
Quadra kill.
โอ้โห หมดตี้กันเลยทีเดียว โดนงัดหัวแบบหมดตี้กันเลยทีเดียวอ่ะ แล้วนี่ไงลูกซองยาว ไม่ต้องไปแลกตู้ให้เสียเวลาว่ะ บริการซองยาวฟรีว่ะ เจอด่านนี้เออไม่ไหวแล้วเนี่ย มันสุ่มแมปจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะเกมเนี่ย เกมแม่งยิ่งยิ่งนี่อยู่ยิ่งเออเออเอออยู่เกม Free Fire อะ ใครเข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับทุกคน พี่เห็น พี่เห็น ตาเขาว่ากันว่าขั้นมันบัก พิมพ์ผิดเหรอ น่าจะพิมพ์ผิดเขาลบไปแล้ว ดี บี ไอ เท่าไหร่ใน TikTok เลยครับ ใน TikTok เลยครับ ไปดูใน TikTok เลยครับ ไม่ก็ไม่ก็ไปดูใน พิมพ์ผิดครับหมอ ผมว่ามันแปลกๆ เฮ้ยอ่าฮ่า เจอตัวว่ะเจอตัวว่ะ อืมตัวละ โหร้านเขาไม่ได้อีก
Dominating.
ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าวไอ้บอลไม่มี มันวิ่งมาแน่เลย ไม่ใช่ป่ะ มันไม่ได้วิ่งมาว่ะ ราชาโป ครับ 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 เฮ้ยเราจะหนีอะไรขนาดนั้นน่ะ เนี่ยข้อหาหนีแล้วเปิดไปกินนะ เนี่ย หนีไม่หยุดเลย
Unstoppable.
เออ เออ โหหยุดอัดเมนปุ๊บโดนระเบิด โดนกัดระเบิด เกือบตุย เลี้ยงรอดไม่ได้ ให้หลวงปู่เข็ม โอ้โหตัวนี้ไม่น่าไม่น่ามาเสี่ยงชีวิตเก็บเลย อยากเป็นนักแข่งต้องทำไงครับ ลงห้องซ้อมครับ ปรับภาพอะไรภาพพื้นฐานมั้งครับลืมแล้ว น่าจะพื้นฐานนะถ้าไม่ใช่พื้นฐานมันจะมีให้ปรับ พวกความสดใสตรงนี้แต่มันปรับไปก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรอก แมปมันบั๊กหรือเปล่าพี่เห็นเขาบอกว่าต้องรออัปเดตใหม่อ๋อ พี่บูกินข้าวยังกินแล้วครับ
Rampage!
พี่คูดไปไหนครับนอนครับ นอนอยู่นะครับ พี่คูดนอนอยู่ ดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยไอวอล เห็นแวบๆได้เลยได้ไอวอลเฉย มาว่ะ สมรภูมินี้มันต้องไอ้ได้ ครับ อะ ทำไมตัวบามงี้วะ
Killing spree!
เอ้า ทำไมเป้าพวกนี้มันไม่ล็อกกันวะ
Killing spree!
เป้าไม่ค่อยดูดอะ มือผมอ่อนไปเอง ผมมือผมน่าจะอ่อนไปเองวะ มือไม้อ่อนอะ โอ้โหยังโดนหล่อยตาย ของตั้งเยอะโดนหล่อยตายเฉย เออ เออ